ครับทางขึ้นภูผาเจาะดูว่าผมจะขึ้นถึงไม่ถึง ถึงไม่ถึงครับ เอาละครับ นี่คือจุดสูงสุด ของวัดภูผาเจาะฮะชื่อจริงวัดบรรพตอะไรไม่แน่ใจ ผมจะให้ชม วิว สามร้อย หกสิบองศา โอ้ สวยงามอยู่ครับ คุ้มค่าคุ้มราคาที่ขึ้นมา ภูเขาทางนี้มันไม่เป็นลูกใหญ่นะครับ มันจะลูกเล็กๆสลับซับซ้อนทางจังหวัดเลย มันสวยงามมากก็เหมือนภูเขาลูกนี้แหละเป็นภูเขาหินปูนครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ
อันนี้คืออำเภอ
ใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ
ด้านหน้า
จุดที่ผมจะไปก็คือวัดถ้ำภูผาเจาะนะครับแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของหนองบัวลำพูครับ
บ้านใหญ่ ส่วนนี้ไม่แน่ใจ
ซึ่งเป้าหมายอยู่ข้างบนสูงสุดนะ แต่ไม่รู้จะขึ้นไหวไม่ไหวจะขึ้นได้ไม่ได้จะขึ้นหรือไม่ ขึ้นบอกไม่รู้ครับ ชื่อวัดนะครับ
หินประเภท
วัดพุทธบรรพตถ้ำผาเจาะครับบ้านผาเจาะ
เดียวกัน ทางนครมา ผม
นี่จะให้ดูบริเวณข้างใน
ก็จะเป็นหินประมาณแถวนี้ก็คือ
วัดที่ขับรถเข้ามาว่าเป็นยังไงครับบริเวณรอบๆ
ทุ่มรอบที่ขุดค้น ขึ้นมาได้ก็ อันนี้น่าจะเป็นของเก่าไม่เชิงขุดค้น
ดูนะครับดูบรรยากาศไปด้วยกัน
บนภูเขา เป็นวัดมาก่อนเป็นใบเสมา
แต่ผมเห็นสูงๆผมชักถอดใจแล้วว่าผมจะขึ้นไหวไม่ไหว
ใบเสมานี้ก็คือน่าจะ ที่บ่งบอกของพระอุโบสถเก่า
อ๋อมีคนมาจอดรถนะ
อะไรประมาณนั้น อันนี้คือวัดป่าภูน้อยนะครับอยู่ที่อำเภอนากลาง
ดูนะครับ
บ้านภูน้อย
บริเวณวัด คนมานอน นี่เป็นบริเวณรอบๆวัด นี่เป็นศาลา ภายในวัดนะครับ มาตอนนี้มีกระจกแล้วเมื่อก่อนไม่เห็นมี ภายในบริเวณวัดร่มรื่นดีมาก จริงๆแล้วเคยมาแต่ไม่เคยเอารถขึ้นมา จุดนี้ ตรงนี้สวยสวยงามดีเหมือนผมจำได้หรือไม่ได้ผมเหมือนผมไม่ได้เอารถมาจุดนี้ อันนี้เป็นพระพุทธรูปใหญ่ครับ ก่อนที่จะขึ้นไป ทาง พอดีมีมีเพื่อนขึ้นแล้วขึ้นครับตอนนี้ ที่แรกผมยังกล้าๆกลัวๆว่าจะขึ้นไม่ขึ้น พี่เขาจะขึ้นเดี๋ยวผมก็จะขึ้นนะ เดินเข้ามาอีกล็อกหนึ่ง ก็มีพระพุทธรูปปางต่างๆโอ้ทำร่มรื่นดีมากครับ ก่อนที่จะขึ้น สู่ภูผาเจาะ ขึ้นข้างบนนี่น่าจะเป็น ทางขึ้นละ จะนับหนึ่งเดินทางขึ้น ภูผาเจาะนะครับ ดูว่าผมจะไปได้แค่ไหนขนาดไหนดูครับ ทางขึ้นก็ค่อยๆเลียดเลียดเลียดขึ้นไป เดินขึ้นมา ทางขึ้นก็ประมาณนี้ เมื่อกี้มีเพื่อนนักท่องเที่ยวเขา มาเห็นพี่เขาบอกจะขึ้นผมก็เลยจะขึ้น แต่สูงก็ไกลนะครับ ทางขึ้นก็ประมาณนี้ครับแต่บางคนเขาก็จะขึ้นมาเพื่อไปไหว้พระนะครับที่เขาดันด้นขึ้นไป เพราะว่ามีพระพุทธรูปอยู่บน ยอดเขาสวย สวยขึ้นไปแล้วคุ้มครับ อ่า ถ้ำเอราวัณ
บ่จ้ะอันพูนทางอันอำเภอสีชมพูพุ่นนะ
โอ้ตรงนั้นไม่เคยไปเห็นอยู่ เห็นแต่เขาลงคลิปไว้ครับ อันนี้ที่ตัดสินใจขึ้นมีเพื่อน พักพักเมื่อยเป็นช่วงๆเอา เนี่ยตามข้างทาง ก็มี ต้นไม้อันนี้บ้านผมเรียกต้นผักอีหลอกครับ อันนี้กินได้นะครับแกงใส่หน่อไม้เข้ากัน ที่จริงผมเคย มาที่หนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ที่แรกว่าจะไม่ขึ้นพอดีไม่เจอ พี่สามคน เขาจะขึ้นนะ แล้วเมื่อกี้เจอน้องเขา เดินสวนลงไปเขาบอกมีคนข้างบน พี่เขาไม่ขึ้นผมก็คงจะขึ้นแหละครับ มีคนอยู่ หลังจากเดินทางมา ระยะหนึ่งเนี่ย ผมไม่รู้ประมาณไหน แต่สูงเหนื่อยอะ ต่อไปจะเป็นบันไดเหล็กแล้วนะครับ เขาบอกว่าจำนวนบันได หนึ่งร้อยห้าสิบขั้นเอง ก็ น่าจะถึงนะครับหนึ่งร้อย ห้าสิบขั้นไม่ไกลครับ ตอนนี้ผมจะถึงบันไดเหล็ก แต่ได้ยินเสียงคนข้างบนแล้วนะครับ ก็แสดงว่าใกล้ละ นี่ขึ้นบันได เริ่มชันแล้วนะครับแต่เห็นยอดลิบหลีพี่เขาบอกว่าใกล้อยู่สั่น มีเล็กน้อยมันขึ้นฮอดผมก็ต้องฮอดครับ เมื่อย โอ้ยเอาก้นเขากล่องมันค้นเจงครับ เนี่ยเนี่ย แรงบันดาลใจผมต้องขึ้นต่อครับคนนี้ ขึ้นไม่ได้อายเด็ก ถึงสามแยกครับถามพี่เขาเมื่อสักครู่ เขาบอกว่าตรงนี้ไปดูถ้ำฮะ แต่ก็ต้องกลับมาที่เดิม แล้วไปทางโน้น ผมตัดสินใจไปทางถ้ำดูให้หมดครับ พอเดินมาถึงตรงนี้ ฮะ ทางแยกมาดูถ้ำเฉยๆนะ ผมต้องกลับลงทางเดิม อันนี้ สภาพภายในถ้ำก็ จะมี พระพุทธรูปครับ หลังจาก เดินเข้าถ้ำมา เนี่ย อ้าวมีน้ำหยด ปะการังก็ เหมือนปะการังจะตายไปแล้วครับ มีบันได มีบันไดลงชมอีก อ่ะเขาบอกมีบันได มีบันได ตรงนี้ต้อง เสียบไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้ ถ้ำลงไปลึกนี่ครับ ทั้งทั้งมีถ้ำเด้ออยากเบิ่งบอ สำหรับตรงถ้ำตรงนี้เขาบอกมีบันไดลงมีบันไดลงจริงครับ ก็ลงไปได้แต่ผมคงจะไม่ตามลงไปเพราะเหมือนจะกลับขึ้นมาทางเดิม ถ้ำก็ไม่รู้จะสุดที่ไหน ค่อยดูคร่าวๆครับ ว่าเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะตามพวกพี่ขึ้นไป ออกทางถ้ำนะครับ ก็มีพระพุทธรูปภายในถ้ำแล้วก็เข้าชมถ้ำได้เนื่องจาก ว่าผมต้องเดินเข้าถ้ำไปคนเดียวก็เลยไม่กล้า ก็กลับลงมาจะขึ้นจุดชมวิวไฮไลท์ของเขา คือมีพระพุทธรูปยอด ยอดเขา ครับ แยกออกมาจากที่ไปดูถ้ำเดินขึ้นมา ก็จะมาถึงจุดนี้ ใกล้แล้วนะครับ ที่จะถึงยอดภูผาเจาะหลังจากเดินขึ้นมาครับ ข้างล่างก็จะเห็นวิว นากลางไปทางโน้นน่ะ น่าจะเป็นถ้ำเอราวัณ แต่ก็ยังไม่ถึงยอดเขานะครับ ผมต้องเดินทางขึ้นไปอีกนะครับ ไปอีก จะเห็นพศการสร้าง นะครับสิบสองสิงหาสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากปีนั้นมาปีนี้ก็ใช้เวลาแปดปี ก็เปิดเป็นที่ท่องเที่ยวไว้แปดปีแล้ว ตรงพระพุทธรูปคือ ยอดเขา ภูผาเจาะนะครับที่ มองขึ้นมาจากสูงสุด นี่ ก็ใกล้ถึงยอดเขาแล้ว ในที่สุดผมก็จะถึง ยอดเขาภูผาเจาะนะครับ เพราะว่า มีนักท่องเที่ยวมาทีแรกผมจะไม่ขึ้นด้วยซ้ำผมกลัว เนี่ยถ้าสมมุติว่าอยู่คนเดียวน่ากลัวนะครับ ถ้าไม่มีพี่สามคนเดินนำหน้าผมไป คำว่าคุ้มใกล้มาเยือนแล้วครับ สำหรับ การขึ้นภูผาเจาะ ที่มองเห็นก็คือ เขาบ้านภูน้อยซึ่งมีแหล่งอารยธรรม สมัยธราวดี อยู่ที่หน้าโรงพยาบาล หน้ากลางเลยทางเข้า นี่ครับ พอมาถึงจุดนี้ ตรงนี้เขาจะเป็นทางนี้ฮะ ไม่มีบันได ไม่มีบันไดก็เขาให้ปีนขึ้นมานิดนึง ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วนะครับ บางช่วงก็ ทำบันไดไม่ได้ ก็ต้องใช้วิธีปีนนะครับ เริ่มคุมแล้วนะครับ ผมจะไม่พักกล้องนะ จะเห็น เห็นชัดๆเลย ตรงนี้ ก็มีคนไปไหว้พระปักธูป อู้สวยงาม โอ้ลงโมหินอยู่ใกล้ๆ ครับ เขาน่าจะให้ถึงสูงสุดแค่นี้ <laughs> วะ ไปต่อไม่ได้แล้วมั้ง บันไดลงไปไหนอีกเนี่ย เมื่อก่อนไม่มี
น่าจะเป็นจุดชมวิว
อีกแล้วเหรอ
จ้ะ
ตรงนี้ก็สูงที่สุดแล้วนะพี่น้อง โอ้ย ตรงนี้ก็สูงที่สุดแล้วไม่ลงไปอะครับ เขาถึงแค่นั้นแหละ ปาดงามกักงามเนี่ย เฮ้ยคุณเมื่อย ครับ ถ้าอยู่บ้าน เมื่อยแห้งครับ ขึ้นมา จุดสูงสุด ของวัดภูผาเจาะนะครับ ชื่อวัดจริงๆวัดบรรพตอะไรก็ไม่รู้ คุ้ม ที่แรกว่าจะไม่ขึ้นครับพอดีเจอพี่เขาสามคนผมก็เลยตัดสินใจขึ้น พอให้ขึ้นคนเดียว ผมไม่กล้าขึ้นเนี่ยผมดูแล้วมันเสียวๆดูครับวิว งามหลาย งามคักๆตอนลงไม่เหนื่อยเหมือนตอนขึ้นพี่ ไม่เหนื่อยเท่าตอนขึ้นแน่ๆครับ โอ้ เหงื่อไหลใครย้อยฮะเห็นอีกวัดหนึ่งใกล้ๆวัดอะไรไม่รู้สวยงามดี นะครับดู ขึ้นมาก็คมครับก็ได้มิตรภาพ ในการเดินทางคือเพื่อนนักท่องเที่ยวมาที่เดียวกันก็คุยกันตามภาษาท่องเที่ยวเรียกเป็นถ่ายรูปประมาณนั้น ส่วนทางนี้ก็คงเอาไม่ทันครับ เป็นโรงโม่หินไปซะแล้วเป็นภูเขาลูกเล็กๆฮะ ทางด้านนั้น ส่วนนักท่องเที่ยวขึ้นมาด้วยกันนะ ผมจะปล่อยเขาลงไปก่อนเพราะว่าผมลงทันพี่ผู้หญิงเขาช้าอยู่ จะให้ชมวิวสวยๆรอบทิศทาง บน วัดถ้ำภูผาเจาะในที่สุดผมก็ขึ้นมาถึงนะครับ ทีแรกนึกว่าจะไม่ถึงด้วยซ้ำไป ทีแรกว่าจะไลฟ์สดไม่กล้าไลฟ์ กลัวเวลาเนิ่นนาน ไม่กระชับ ต้อง กราบลาภูผาเจาะครับ ไม่รู้จะได้มาเยือนอีกเมื่อไหร่หรือจะมาหรือไม่เพราะว่า สถานที่เก่าๆเดิมๆมาก็คือซ้ำนี่ก็มาสองรอบหรือมาสามด้วยครับครั้งแรกถ่ายคลิปไม่เป็นมาเที่ยวเฉยๆครั้งสองก็ลง YouTube ไปแล้วเมื่อทำ YouTube ใหม่ๆยอดวิวก็ไม่ดีครับเพราะว่าตอนนั้นไม่มีคนติดตามไม่มีเพื่อนไม่มีคนรู้จัก นี่ผมจะให้ชมบรรยากาศทางลงนะพี่เขาลงไปแล้วเดี๋ยวผมจะตามลงไป เพราะว่า เดี๋ยว หลังจากผมเดินลงมาได้สักพักเห็นแค่นี้ก็ห้าสิบเมตรแล้วนะครับ ขาลงก็เร็วอยู่ไม่เหนื่อยเหมือนขาขึ้นแต่หัวเข่าก็มีแป๊บๆนะ จะไม่เหมือนเก่าแล้ว หลุดจากกลุ่มแล้วนะครับสามคนที่ไปอยู่ทางโค้งแล้ว ก็ หลุดลงมาอีกระดับหนึ่งครับ ก็มีทางโค้งตรงนี้ พี่สามคนนั้นก็น่าจะไปไกลอยู่พอสมควรเพราะผมหลุดหยุดถ่ายถ่ายรูป หลายอยู่อันนี้คือถ้ำ ที่เข้าอีกด้านหนึ่งแล้วมองมา มันทะลุออกทางนี้ได้เหมือนกัน แต่ผมไม่กล้ามาถ้ามามีเพื่อนก็อาจจะมาอยู่ นี้เดี๋ยวผมไปเรื่อยๆจะพาลงไปหลังจากเดินมาครับก็ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆทางก็ มาถึงตรงนี้น่าจะชันกว่าเพื่อนแล้วนะครับ จุดนี้ นี่นี่เป็นทางสามแพร่งทางนี้จะขึ้นไป ถ้ำมามีพระพุทธรูปในถ้ำแล้วก็มีถ้ำ มีถ้ำอยู่ข้างใน ตรงนี้เป็นทางสามแพร่งนะครับ ทางนี้ไปเข้าถ้ำที่น้องเขาจะไปทางนี้เป็นทางขึ้นไหว้พระ จุดชมวิวสูงสุด ตอนนี้ผมลงมา หลุดจาก บันไดที่เป็นเหล็กนะฮะส่วนที่ว่าสูงชัน ซึ่งต่อไปนี้ก็เป็นบันไดปูนแบบนี้ธรรมดาลงไปเรื่อยๆไม่ไม่สูงไม่ชันนะครับก็ ค่อยๆลงก็พอดีกับก้าวกับก้าวเดี๋ยวผมถึงข้างล่างผมจะให้ดูอีกทีนะครับ ในที่สุดผมก็ เดินลงมาถึงทางลงทางออกแล้วนะอันนี้ก็คือ ตรงหน้าทางขึ้นถ้ำแล้วนะครับ ถึงจุดนี้ก็ จะถึงที่จอดรถเลย สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยมา หรืออยากตามมาชมของจริงก็มาครับวิวข้างบนสวยสวยอยู่ เหมาะ คุ้ม กับการขึ้นไปก็คุ้มอยู่ พอดี ที่แรกว่าจะไม่ได้ขึ้นด้วยซ้ำไปเห็นรถคันนี้มา พี่สามคนนี้เขาขึ้นผมก็เลยได้ขึ้นตาม มีเพื่อนก็กลัว ตอนขึ้นไปก็ สวนกับคนลงมาห้าคนมีเด็กด้วย <laughs> เป็นแรงบันดาลใจให้ผมเดินขึ้น ตอนลงมาก็มีน้องสองคนกำลังเดินขึ้นอยู่เหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้ผมด้วย